อุ้ย นู่นอีกเป็นแผงเลย
ดอกใหญ่เลยครับ อู้ ดอกใหญ่คัก ครับเนี่ย กองเอเลี่ยเลยบัดนี้ คัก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 
งามบ่
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทัศนะพาตะลอนพามาหาเห็ดอีกแล้วครับ ครับ วันนี้เขาอังคารครับวันนี้ มาครับ เห็ดเยอะแยะเลย วิ่งจับนะ ครับพี่น้องพี่ โอ้ย อีปีอี โอ้ย เฒ่าเบิดแล้ว เออ นี่ครับ บานเบิดแล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย บานเบิดแล้วนี่ ครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันจะเห็ดอีก ครับ ครับ อย่าบอกเด้อว่าเหยียบเห็ดตะของเละ ครับ โอ้ เห็ดพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย อย่างหลายเลยพุ่น ครับ โอ้ย โอ้ ครับพี่น้อง โอ้ย อย่างหลายเลย พี่ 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 เออ
เหยียบ อุ้ย อะไร
ทางดากนั่นน่ะ
ครับ ครับ ครับ
นั่น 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 ก็ตีนนั่นหมุน
เออ นั่น เคลียร์มา เคลียร์มา
กำลังถ่ายอยู่
เคลียร์มา เคลียร์มา
หมุนเลยอ่ะ
มา
นี่
อ่ะ
งามแต๊ งามแต๊
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เออ ถ่ายอ่ะ พี่น้องๆ
ใจร่ม
ใจร่มๆ ใจร่มๆ บ่ต้องรีบครับ บ่ต้องรีบ โอ้ย พี่น้อง บ่อึดบ่อยากกว่านี้ นี่แต่เห็ดน้ำ เห็ดนี่หยังก็ว่านี่
เห็ดกอ
เห็ดกอเนาะ
เห็ดกอ
โอ้ย พี่ หลายคัก หลายคัก
เป็นหมู่ เอา นั่น
ครับ หลายคัก
ตาเลยเหรอ
เอา แบมือ แบมือดู แบมือดู พูดนะครับ โอ้
มันยศบ่ทันสูง ก็เลยเป็นหมู่อยู่
เออ เอา นี่ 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 ค่อยๆ ค่อยๆ ดึง ค่อยๆ ดึง ค่อยๆ ดึงนี่ โอ้ย นั่น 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 หมู่ 11 ยายก็บ่หาไปใส่ดอกหาน้ำกลนเฮาเนี่ยละยายก็ได้แล้ว เออนั่นครับ บูนะยายได้ตั้งหลายดอก เฮาก็เหยียบไปน้ำ <laughs> ครับครับนี่ครับใจเย็นๆใจเย็นๆจะเอาภาพไม่ได้เอาเห็ด <laughs> ครับตัดขา โอ้หุ่นหมุนอยู่ใต้กระตาหุ่นก็มียาย
บ่จกดอกยังอยากให้ได้
นี่นี่
สนุกสนานเนาะ
แบบว่าคนจังซี่เป็นจังซี่ล่ะ
ครับ
มาหาอย่างงี้มาหาเจออย่างงี้มันสนุกสนาน
ยายละหู
ยายอยู่
โอ้ยหลายหลายหลายพี่น้องอ่ะเอาขาว่างใส่กระตาดูป่ะนี่เอามือมาใส่กระตา ครับนี่โอ้ยเดี๋ยวหลายค่อยๆว่างค่อยๆว่างเออคุณนะโอ้ยหมานคัก
ได้ทายเขาก็งามแล้ว
โอ้ยพออีกแล้วพี่น้องนี่ เดี๋ยวไปเห็นนี่นี่
มา
นี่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 เดี๋ยว ดึงเอาก็ได้ไม่ต้องมีดหรอก ครับเห็นน้ำฝนหรอวะนี่ นี่นี่ครับพี่น้องนี่ สองดอกครับสองดอก ดอกบานครับ นี่โอ้ยพี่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  ได้เยอะเลยนะครับ ตัดขาเคลียร์ดินออกอะ ครับ โอ้ยมันผ้ากำเหรอเต็มตาเหรอคุณ เห็ดสีทองครับเราจะขาย บาทละ30,000ครับดอกงามอยู่ครับนี่ เดี๋ยวเด้อ อู้นี่เห็ดตีนตามพี่น้อง นี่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 สามดอกเลยแบบนี้ เออดึงขึ้นอย่างนั้นเนี่ยเอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน เออวางไว้นี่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  จิ๊บ นี่อู้นี่ครับเขาเอิ้นเห็ดตีนตามพี่น้องเลย ครับได้สามดอกครับ สองมือเอาอีกมือหนึ่งจับ โอ้ยไปครับไปครับตัดขาซะตัดยัง มันจะเราติดบ่ได้ติดดิน เออนี่นี่นี่ครับดอกหนึ่ง จับดึงเลย ครับ ตัดขาตัดขามัน เออ โอ้ยได้สองดอกพี่น้องเอ้ย เคลียร์อีกมึงอีกดูมีอีกบ่ พี่เอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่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  ยังหลายเลย เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อจะเปิดให้มึงก่อน เอ๊ะ ซูมให้เห็นดอกเห็ด พี่น้อง มันเฒ่าแล้วเนาะ
มันซ่อนอยู่มิดมาก
เออ คนไม่เห็นนะ
คนไม่เห็น นู่น นู่นอีกสอง นู่นอีกสอง
เดี๋ยวเด้อ
เห็นปะ ตาแบไม้ใหญ่อะ
เออ นี่
นู่นอีกสาม
ใช่
อุ้ย นู่นอีกเป็นแผงเลย
อู้ พี่น้อง ยังหลายเด้ พี่ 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 นี่ นี่บ่ นี่ มันเปิดให้พอนะพี่น้องแล้วบัดนี้ อู้ หลายครับ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งเด้อครับเด้อ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งครับ นี่พี่น้อง เห็ดมันอยู่ตรงใด
เปิดตรงนี้
หลายครับ หลายครับ โอ้ย เปลี่ยนได้ก็พอ นิ่งๆ นิ่งๆ
เดี๋ยวถ่ายแพน
อ่ะ ปูนหลายครับอีหลีพี่น้องเอ้ย อู้ย หลายครับพี่น้อง นั่งเก็บตรงนั้นแหละ ระวังเหยียบอ่ะ หลายครับพี่น้องเอ้ย เอาเลย เริ่มต้นเก็บเลย ครับปูนะ โอ้ย มีแต่เห็ดครับ ปูนะ เอากองไว้ตรงนั้นก่อน ตัดขาแล้วกองไว้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย คักคักคัก ปูนะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ครับ ไปครับพี่น้อง
โอเค
ไม่เป็นไร อันนั้นดอกเถาก็ต้องเอาดอกนี้แหละ ดอกมันแตกแล้ว ดอกใหญ่มัน เอามา โอ้ย อันนั้นเถาแล้วครับ จ้ะ เอากระต่ามาใส่พี่น้อง โอ้ย หลาย หลาย หลายคักหลาย จับหงาย จับหงาย เออ เวลาวางเห็ดวางหงาย เออ อย่างนั้นแหละ โอ้โห มันเฒ่าแล้วเนาะ มาพ้อดอกตุ่มๆ นี่ โอ้ คือสิงามคัก ตอนนี้ก็เดินหาอยู่บนเขาไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ น่าจะไปหาไหล่เขาอะ น่าจะพอได้อยู่ ครับ โอ้ยแล้วครับ นี่สองดอก อุ้ย นี่กำลังดันดินขึ้นมา พี่ มีใครเห็นดอก ครับ ครับ นี่ครับ นี่ดอกหนึ่ง นี่สิเป็นเห็ดตีนต่ำนะนี่ สามดอกครับ ครับ ครับ นี่สามดอกเลยครับพี่น้อง พี่ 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 อุ้ย ครับพี่น้อง สามดอกเลย นี่ครับ นี่ครับ ดอกใหญ่ ครับ นี่ครับ พี่ อู้ย พี่ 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 ดอกบักใหญ่เลยครับ ครับ อู้ ตัดขาก่อน โอ้ย
เออ
ครับ นี่ อุ้ย นี่
นั่น เห็นบ่
นี่ นี่ นี่
นั่น ครับ เห็นบ่นั่น อุ้ย งามจนเฒ่า
นี่ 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 นี่
อุ้ย นี่ล่ะ ซ้ำนี่ล่ะ กำลัง
โอ้ย นี่ เลย นี่ นี่ครับ
เออ
กำลังงามเลยครับ นี่ นี่
ได้จักดอกแล้วหัวหน้า
สองดอก สองดอก
เออ เออ อุ้ย นี่ซ้ำนี่ อ้อๆ เลย
โอ้ย นี่ นี่ นี่ครับ เออ กำลังงามเลย
อ้อๆ เลย
นี่ครับ นี่ครับ
โอ้ย เห็ด บาดนี้ ญาติเด้อบาดนี้
สี่หน่อยยายเนาะ
คือเห็นบ่ อ๋อ พี่ พี่ เหยียบเลยหัวหน้า เหยียบ
โอ้ย ขึ้นเป็นสายเลย
เสียดายได้ปะ
พี่ พี่ พี่
เออ
พี่ พี่ พี่
ว้าย แม่นอีหลี
แม่นเบิดเนาะ
เออ
เคลียร์ นี่หัวหน้า เคลียร์
พูดอะ
เคลียร์ทำไม
เออ
เคลียร์ทำไม
เออ
แม่น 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 คนก็ย่างได้ขึ้นเขาเนาะ เห็ดมันอยู่ข้างล่างพี่ ครับ เจอแล้วครับ สองดอกครับ สองดอกครับ สองดอกนี่ครับ อุ้ย หมด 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 ครับ สองดอก อุ้ย หมดเลย จักดอกเนาะนี่ ดอกเดียว ครับพี่น้องเนี่ย เบิ่ง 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 นี่ ดอกใหญ่อยู่ครับ โอ้ นี่ โอ้ สงสัยเห็ดตีนต่ำครับ นี่ ดอกใหญ่เลยครับ อู้ ดอกใหญ่คัก ครับเนี่ย ดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง เห็นบ่ มาพ่อใหญ่มา ไปเฮาไปหากินข้าวก่อน ได้สิโยนกล้องทิ้งบัดนี้ ห่วงแต่นำเห็ด เฮ้ย พี่น้องเอ้ย เนี่ย ปาดเนี่ย โอ้โหนะ มา มา ยายมา
เห็ดอันนี้
เออ น่ะ เห็ดปวก
ป้า
ปวกเด้
หนูออกไป
เห็ดปวกอัน
ครับ
แดง
ได้ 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 ผมพาไปครับ
ให้นายพาไป
ครับ
พาไปหาหลาน
ครับ เด้อ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้
กินข้าวเด้อ บัดนี้เด้อ
แกงเห็ด
แกงเห็ด
ตู้เย็นสองเครื่องก็เต็มแล้ว
ปลาแดกล้านปีเด้อเนี่ยเห็ด
พี่ หนอนมันบ่อมตะหรอบ่ยาย นี่ครับ นี่ครับ เห็ดกับปลาแดกล้านปี อ่ะ
แบบเฮาเฮ็ดเองอ่ะ มัน เฮาบ่ได้ใส่ดินกับสิว เฮาบ่ใส่หยัง
โอ้ย กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้องเนี่ย ตัดขาเห็ดก่อนเด้อพี่เนี่ย กองเอเลี่ยเลยบัดนี้ คัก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 
งามบ่
งามคัก งามคัก เนี่ย สิได้กลับแล้ว เห็ดหลายอยู่ครับ แต่ว่าคนก็หลาย พอเห็ด ได้คนละกะต่าน้อยๆ กะต่าใหญ่ๆ ไป พอได้กินเนาะครับเนาะ ครับพี่น้องเอ้ย พี่ ไปหาเห็ดมื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้แหละครับ นี่ครับ ได้เยอะเหมือนกันครับ ครับ นี่ครับ <laughs> เห็นไหมครับ <laughs> ครับ ถึงบ้านแล้วครับ เนี่ย อันนี้มาล้างเห็ดกันครับ
ตรงกลางนี่ก็จะล้างยากนิดนึง
พูดถึงมัน
ตรงนี้ก็ล้างขาเขานะคะ
มีล้างขาด้วย
เราจะได้ธาตุอาหาร A B ถึง Z นะคะ เพราะว่าไปอยู่ที่ดินภูเขาไฟ
<laughs>
เห็ดพวกนี้เกิดที่ดินภูเขาไฟนะคะ
ล้างเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ลวกเห็ดให้ดินมันออกอีก
ก็ 2 อาทิตย์พอดีใช่ไหม
เพราะว่ามันยังมีดินติดตกค้างอยู่ครับผม ทีนี้เราก็มาตำพริกแกงรอนะครับผม พริกแกงวันนี้ก็มีนะครับ มีหอมครับ มีนี่หอมครับ กระเทียมสักหนึ่งกลีบ แล้วก็อันนี้เป็นพริกหลังบ้านครับ เก็บจากหลังบ้าน อ่ะ เราใส่เลย ใส่ครกเลย ใส่ครกเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ตักออกนะครับผม ตักออกเลยครับ ใส่ใบย่านางก่อนนะครับ ครับ อันนี้ใส่พริกแกงที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่หน่อไม้ลง ไปครับ หน่อไม้ครับ เดือดแล้วครับพี่น้องเอ้ย บาดนี้ครับ เดือดแล้ว เดี๋ยวเราจะปรุงรสกันละครับ นี่น้ำปลาร้าครับ เนี่ยใส่น้ำปลาร้าครับ จะได้นัวๆ ครับ ใส่เลยครับ เสร็จก็เติมเกลือ ไม่รู้จะเค็มมาครับ ต่อไปก็ใส่เห็ด โอ้ เห็ดเยอะมากครับ เห็ดเยอะมาก เห็ดเต็มหมดครับ นี่ใบอะไร
ใบนางรักค่ะ
ครับ ใบนางรัก
โอ
อ้าว เอาโอ
จงรักจงหลง จงรักจงหลง
รักเห็ดเนี่ย
ใส่เลยนะคะ
อ่ะ ใส่เลย ใส่เลย จะได้ติดไฟ ครับ ใส่แล้วครับ นี่ใบแมงลักครับ ครับ กินเยอะไม่ได้ครับ รักคิดแต่คิดแต่อะไรเนี่ย โอ้ย กลิ่นหอมเลย โอ้ย หอมพี่น้องเอ้ย วันนี้ ผมวันนี้ไปหาเห็ดมาได้ก็นี่ครับ ได้แกงหนึ่งแล้วครับผม เอาไว้โอกาสหน้าครับ ถ้าเกิดว่ามีคลิปดีๆ คลิปแคมปิ้งเดินป่าครับ ก็เอาไว้เดี๋ยวถ้าเกิดได้ไปแล้วก็จะเอามานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อร่อย
อร่อยใช่ไหม
หอม
อันนี้เขาเรียกเห็ดอะไรเนี่ย เห็ดไข่
แล้วเห็ดใครล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน รสชาติใช้ได้ครับ โอเคครับ